สวัสดีค่ะ แต่งหน้ากันมาเยอะแล้วนะคะ วิดีโอนี้ตักจะมาบอกวิธีการล้างทำความสะอาดแปรงแต่งหน้ากันบ้างนะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยตักจะแยกประเภทตามการใช้งานก่อนนะคะ อย่างเช่น แปรงที่ใช้กับงานครีม น้ำมัน หรือแว็กซ์อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็แปรงที่ใช้กับผลิตภัณฑ์พวกแป้งหรืออายแชโดว์แล้วก็รวมไปถึงพวกฟาวเดชั่น อย่างแรกเลยนะคะ เป็นการล้างทำความสะอาดแบบฉับพลัน ฉับพลันที่นี้หมายความว่าตักจะใช้น้ำยาล้างแปรงนะคะ ตักใช้ยี่ห้อของ แม็ก อยู่นะคะ แต่ก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะ อันนี้คือแบบใช้ได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้แห้งเหมือนแบบเราไปล้างน้ำเนาะ ตักจะใช้เวลาเฉพาะที่แบบอยากเปลี่ยนสีของอายแชโดว์อย่างเช่นแบบเราลงอายแชโดว์สีหนึ่งไปเงี้ยแล้วเลอะอะค่ะ แล้วก็สามารถใช้น้ำยาตัวนี้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ และวิธีนี้ก็เหมาะมากนะคะ ถ้าสมมติว่าแต่งหน้าให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบงานวันหนึ่งหลายเจ้าอะ ต่อไปนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ตาก็ชอบใช้ในการล้างทำความสะอาดแปรงก็คือสบู่ Beauty Blender นั่นเองนะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตัวนี้แล้วเนาะ เออใช้ดีนะคะ ล้างสะอาดพกพาสะดวกคือล้างง่ายมากรวดเร็วมากนะคะ เขาค่อนข้างมีราคานิดนึงนะ แต่ว่าใช้ได้นานจนลืมไปเลยแหละ เออจริงๆแล้ว เออตาจะใช้ล้างพวกฟองน้ำมากกว่า ถ้าใช้กับแปรงเนี่ยก็จะเป็นแปรงขนาดเล็กๆมากกว่านะคะ ถัดมานะคะสำหรับแปรงที่ตักใช้กับพวกคอนซีลเลอร์หรือว่าลิปสติกหรือว่าพวกแว็กซ์พวก oil อะไรพวกนี้นะคะ แต่ก็จะใช้น้ำมันนะคะ olive oil หรือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดพวกคราบสกปรกทั้งหลายแหล่นะคะ คือตัว olive oil เนี่ยเขาจะช่วยสลายความมันเนาะออกจากแปรงได้ดีในระดับหนึ่งก่อนที่จะนำไปล้างทำความสะอาดในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งก็วิธีการง่ายๆนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ แต่ก็จะจุ่มแปรงไปที่น้ำมันนะ แล้วก็เช็ด คราบต่างๆออกด้วย paper towel นะคะ ไม่ว่าจะแปรงเล็กแปรงใหญ่ใช้ได้หมดนะ โอเค หลังจากที่เช็ดคราบต่างๆออกแล้วนะคะ แต่ก็จะล้างเขาด้วยสบู่ของ Beauty Blender หรือไม่ก็แชมพูเด็กนะคะ อีกรอบเป็นการล้างทำความสะอาดทุกอย่างออกให้หมดจดแบบว่า deep clean กันเลยทีเดียวนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยในการล้างแปรงให้สะอาดรวดเร็วขึ้นก็คือตัวยางตัวนี้นะคะ มีด้านหน้าเนี่ยลักษณะเป็นหยักๆนะคะ มีปุ่มๆแล้วสามารถใช้นิ้วสอดเข้าไปเวลาถือได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อเขาว่าอะไรนะคะ สิ่งนี้เนี่ยได้มาจากพี่ ที เค นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ ที เค มากๆนะคะ คือใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ ล้างแปรงเล็กแปรงใหญ่ได้หมดนะคะ ถึงว่าเขาจะมีขนาดเล็กก็เหอะนะ คือใช้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเราพกพานะคะ เดินทางไปไหนก็สะดวกนะคะ ไม่เปลืองเนื้อที่ในกระเป๋าด้วยเนาะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวตาจะลงข้อมูลไว้ที่กล่องข้างล่างนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้มาหลอกขายของหรืออะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาสักกระบาทเดียวนะ เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าพอเวลาล้างแปรงที่มีขนาดใหญ่นะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ คือมันก็ไม่ได้ให้ความรวดเร็วมากมายเนาะ แต่ว่าถามว่าเขาใช้กับแปรงใหญ่ได้ไหม เขาก็ใช้ได้นั่นแหละ ก็คือเราต้องแบบเหมือนแบบวนไปวนมา เอ่อ ใช้เวลานิดนึงอะนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็แปรงสะอาดดีนะคะ อย่างที่เห็น เห็นไหม สะอาดเอี่ยมอ่อง ข้อควรระวังในการล้างแปรงนะคะ ก็คือระวังอย่าให้น้ำเข้าตรงระหว่างรอยต่อของด้ามกับหัวแปรงนะคะ เพราะถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยก็จบข่าวค่ะ คือกาวที่ยึดติดกับแปรงเนี่ยนะคะ ก็จะหลุดแล้วก็ความชื้นของน้ำเนี่ยก็จะเข้าไปสะสมเป็นเชื้อแบคทีเรียอีกนะคะ ทำยังไงล่ะทีนี้ก็ซื้อแปรงใหม่จ้านะพอหลังจากล้างแปรงเรียบร้อยนะคะ แต่ก็จะตากเขาเป็นปลาเค็มอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะวางให้ด้ามจับอยู่ระดับเหนือกว่าด้านขนนะคะ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe ให้ตักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ